สวัสดีครับ พี่ๆป้าๆ ทุกคนครับ มาดูน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
เด็กน้อย
นั่งได้นะครับ นั่งได้แล้วนะครับ จอมดื้อของเรานะครับ ตอนนี้ขึ้นมานั่งแล้วครับ เริ่มตัวแข็งแล้ว นั่นๆๆๆ ยังไม่ นั่นๆๆๆ เห็นปะครับ ป้าๆ ลุงๆ ครับ นาน เขานั่งได้แล้ว กำลังอยากยืนครับ กำลังอยากยืน พยายามจะเด้งตัวขึ้นยืนครับ นะ นั่นๆๆๆ ดูทำเขา น่ะ อยู่กับแม่เขา นี่ <laughs> นั่นๆๆ อยากยืนเหรอครับ น้องเขาอยากลุกขึ้น อยากยืนย่างเหรอครับ น้องแค่ 3 เดือนนะครับ นี่ น้องแค่ 3 เดือนนะครับ เด็กทุกวันนี้มันโตเร็วครับ ใหญ่เร็วแฮงครับ ซุมื้อนี้
ยิ้ม
นั่นน่ะ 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 นี่คันเห็นกล้องเด้อครับ ครับ คันเห็นกล้อง จะไปอยู่นิ่งๆ เด้อครับ จะบ่นี่ นะ มองมาละ มองมาละ
รู้แล้วว่าต้องถ่าย
น่ะ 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 บ่สนละ อยากยืนละ อยากยืนละ อยากลุกขึ้นนั่ง ลุกขึ้นยืนครับ เขานั่งได้แล้วครับ นั่น <laughs> อุ้ยอยู่ อุ้ยอยู่ พยายามดีดโตขึ้น <laughs> เอ้ย น้ำลาย น้ำนมย้อยเต็มปากเลยลูก เหนื่อยอยู่ ดูแก้ม แก้มเหมือนอีคิวซังเลย ฮะ อุ๋งอิ๋ง นะ อุ๋งอิ๋งอยากลุกขึ้นนั่ง นะ อยากยืน อยากลุกขึ้นยืนแล้ว นั่นนะ อุ้ย อุ้ย มองหยังลูก หนูมองอะไรครับ หนูแนมอีหยังนอ แนม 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 จังได๋ดีดโตขึ้นครับ ตะเบิ่งเด้อ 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 ป้าป้าลุงลุง นั่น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  อยากยืน เบิ่งขาเขา นะ หาท่าครับ เดือนหน้านี่บ่แม่นยืนได้แล้วบ่ครับ ผมว่า ว่าไงลูก ฮะ เดือนหน้ายืนได้แล้ววะ นะ หมดแฮงแล้ว อุ้ย ดู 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 ว่าคันหมดแฮงครับ ว่าคันหมด นี่ นี่ ดูทำหน้าทำตาดูดิ นะ เบิ่งเด้อ เบิ่งแนม แนม มองคุณลุงคุณป้าแล้วนะ นั่นน่ะ นะ พยายามจะลุกขึ้นยืนครับ จบแล้ว เมื่อยแล้ว เซาแล้ว เล่นน้ำลายปูดๆ อยู่บัดนี้
พอยังคะ
ประมาณนี้ครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ ลูกสาวอุ๋งอิ๋งครับ อยากลุกขึ้นยืนแล้วครับ นะ น้ำลาย เริ่มดื้อ เริ่มนี่แหละครับ
ไม่ยอม
ครับ
ไม่ยอม
ไม่ยอมครับ
ไม่ยอม ไม่เหนื่อยเหรอคะลูก
<laughs> ท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ คุณลุงคุณป้าครับ ทั้งหลายครับ
เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
เป็นกำลังใจให้นะครับ หัดเฮ็ดคลิปใหม่กันครับ นั่นๆๆๆ ดีใจครับ ดีใจ นั่นๆๆๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อนะครับ เด้อ ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย อารมณ์ดี นี่ เฮ้ย เฮ้ย บ่นอีกไหม
ครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ว่าอะไร พูดอะไร ไม่เข้าใจ
พูดอะไร เสียงอะไร กรี๊ดกร๊าดร้องเพลงไงคะ หนูร้องเพลงเหรอคะ
ฮะ
หนูร้องเพลงเหรอคะ
บ่นไม่
บ่นอะไร บ่นอะไรครับ
บ่นอะไรคะ
บ่นอะไร อุ้ย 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 พยายามลุกขึ้นครับ เบิ่ง พยายามลุกขึ้น เอา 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 เออ เออ เออ
แข็งค่ะ
เออ